ข้อดีของการที่เฮาเนาะครับใส่ใบไผ่แห้งเนาะครับมาคลุมหน้าดินไว้ พอเวลาเฮาหว่านเมล็ดพันธุ์ผักลงไปเนาะครับสิเฮ็ดให้หน้าดินเนาะครับมีความชุ่มชื้นแล้วก็เฮ็ดให้ เมล็ดพันธุ์ผักของเฮานะครับเกิดไวครับผม นี่ครับ และอีกอย่างหนึ่งเนาะครับผม ฟางแห้งก็เหมือนกันครับผม บ่ว่าสิเป็นฟางแห้งหรือใบไผ่แห้งเนาะครับพอเวลาเฮาปลูกเมล็ดพันธุ์ผักแล้วเฮาก็สิเอามาคลุมหน้าดินไว้แล้วสิเฮ็ดให้เนาะครับดินของเฮามีความชุ่มชื้นเฮ็ดให้เมล็ดพันธุ์ผักของเฮาเกิดไวโตไวเนาะครับผม นี่คือ ข้อดีของการที่เฮามีวัชพืชแห้งมาคลุมหน้าดินไว้สำหรับการปลูกผักเนาะครับผมเฮ็ดให้เขาเกิดไวโตไวครับผม ทางนี้เนาะครับผมก็สิใส่ฟางแห้งมาคลุมหน้าดินไว้เนาะครับผมเพื่อที่จะให้หน้าดินของเขานะครับมีความชุ่มชื้นและจะเฮ็ดให้ เมล็ดพันธุ์ผักของเฮาเกิดไวใหญ่ไวครับผมนี่คือข้อดีของการคลุมหน้าดินเนาะครับผม สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนครับผม
ผักเหลือจะเชื่อ
คลิปนี้นะครับผมสิพามาเบิ่งครับผม ผักที่เฮาปลูกในกระถางกับตะกร้าไว้เนาะครับผมคลิปก่อนหน้านี้เนาะครับที่เฮาปลูกไว้ก็คือ
นี่ครับผม ของเฮา
หน้าดินเนาะครับเฮาสิใส่ฟางแห้ง
จากกระถางครับ
กับใบไผ่แห้งเนาะครับผมใบไผ่นี่เฮาสิใส่ในกระถางยางรถยนต์แต่ฟางแห้งนี่เฮาสิใส่ในตะกร้าและกะละมังซักผ้าเก่าๆที่เฮาเลิกใช้แล้วเนาะครับเฮามาเบิ่งเนาะครับ เมล็ดพันธุ์ผักของเฮาสิเกิดดีบ่ครับผม เป็นการปลูกในกระถางครั้งแรกเนาะครับผม นี่ครับ เกิดมาหลายพอสมควรครับผม ป๊าดมาเกิดหลายคักหลายแน่แท้เนาะครับเพียครับ เบิ่งเอาแน่ครับหาวันเนาะครับผมบ่คิดว่าสิเกิดหลายขนาดนี้เนาะครับนี่ครับ นี่ครับมองนี้ก็มีไหมครับเพีย ด้านข้างไหมครับด้านข้างของตะกร้าไหมครับ ด้านข้างของตะกร้าก็มีครับผม เกิดอยู่ด้านข้างเนาะครับ ทางนี้ก็มีครับนี่ ทางนี้ก็มีครับนี่ พี่ไหมครับป๊าดเกิดอย่างคักอย่างแน่เลยครับ นี่แหละครับ ปลูกครั้งแรกนี่ถือว่า เกิดดีพอสมควรเลยครับผม แรกๆเนาะครับนึกว่าสิบ่เกิดดีคักปานนี้นะครับ แต่เบิ่งแล้วนะครับเกิดดีคักอีหลีครับผม เป็นผักกวางตุ้งเนาะครับผม ผักกาด ผักกวางตุ้งเนาะครับ นำเอามาปลูกใส่ตะกร้าไว้ แล้วก็ใส่กะละมังซักผ้าเก่าๆ ที่เฮาเลิกใช้แล้วเนาะครับ มาครับ ผมสิพาไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งครับผม ที่เฮาปลูกใส่กระถางยางรถยนต์เนาะครับผม มาครับ ตามมาเบิ่งครับผมว่าสิเกิดดีเหมือนกันบ่ครับ นี่ครับผม ทางนี้เนาะครับ เกิดดีคือกันครับผม เกิดดีเหมือนกันเลยครับ ทางนี้เนาะครับ เฮาสิใช้ใบไผ่เนาะครับผม ใบไผ่ปกคลุมไว้หลังจากที่เฮาหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปเนาะครับ ทางนี้แหมครับ ยังมีเม็ดน้อยๆ เนาะครับ กำลังสิเกิดขึ้นมาอีกเนาะครับ นี่ครับ เพิ่งจะงอกขึ้นมาเนาะครับ ยังมีอีกอยู่ครับนี่ ยังเกิดบ่ทันเบิดครับ นี่แหละครับ การปลูกเมล็ดพันธุ์ผักเนาะครับผม แล้วก็ใช้ใบไผ่แห้งเนาะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีกทางหนึ่งเนาะครับผม ว่าข้อแตกต่างเนาะครับ ระหว่างที่เฮาใช้ใบไผ่แห้งกับฟางแห้งเนาะครับ ว่าเขาสิมีข้อแตกต่างกันแบบใดเนาะครับผม นี่ครับ ด้านนี้เนาะครับ ทางนี้คือเฮาสิใช้ฟางแห้งเนาะครับผม นี่ครับ ด้านนี้เนาะครับ เฮาสิใช้ฟางแห้งครับผม มาคลุมหน้าดินไว้หลังจากที่เฮาหว่านเมล็ดพันธุ์ผักลงไปเนาะครับผม นี่ครับผม ระหว่างที่เฮาเนาะครับ ใช้ใบไผ่แห้งคลุมหน้าดินของเมล็ดพันธุ์กับฟางแห้งเนาะครับ คลุมหน้าดินของเมล็ดพันธุ์ผักครับผม เบิ่งแล้วเนาะครับ บ่มีข้อแตกต่างเลยครับ เกิดดีเหมือนๆ กันครับผม นี่ครับ เบิ่งเอาแน่ครับนี่ เกิดดีคักดีแน่เนาะครับผม เต็มกระถางอยู่ครับ เบิ่งแน่ครับนี่ มาเป็นตาสะออนแฮงคักเนาะครับ เพียเกิดอย่างหลายเลยไหมครับ พี้แม่ ทางนี้เนาะครับ เฮาก็ใช้ฟางแห้งเนาะครับ มาคลุมหน้าดินไว้เหมือนกันครับผม นี่ครับ ก็เกิดดีคือกันครับผม นี่ครับ มื้อนี้เนาะครับ มาเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะครับผม ระหว่างฟางแห้งเนาะครับ ที่เฮาคลุมหน้าดินไว้กับใบไผ่แห้งที่เฮาคลุมหน้าดินของเมล็ดพันธุ์ไว้เนาะครับผม แต่เฮาเบิ่งแล้วนะครับ ข้อแตกต่างบ่มีเลยครับผม สรุปแล้ว เมล็ดพันธุ์ผักของเฮาเกิดดีเหมือนๆ กันครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ทางนี้เนาะครับ เฮาก็สิใช้ใบไผ่แห้ง นี่ครับผม นี่ครับ นี่คือใบไผ่แห้งเนาะครับผม นี่ครับผม เกิดดีเหมือนๆ กันเลยครับผม นี่ครับ 5 มื้อ แค่ 5 มื้อเนาะครับ เกิดอย่างหลายเลยครับผม เป็นการปลูกผักในกระถางครั้งแรกครับผม นี่ครับ ได้ผลเกินคาดครับผม ใส่ใบไผ่แห้งกับฟางแห้ง นี่ครับผม เบิ่งไกลๆ ครับผม นี่ อย่างงามเลยครับผม เกิดหลายคักหลายแน่ครับ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจให้นำเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ใส่ใบไผ่แห้งเนาะครับ คุมหน้าดินกับฟางแห้งเนาะครับ มาคุมหน้าดินของเมล็ดพันธุ์ผักครับผม ข้อสรุปก็คือ เกิดดีทั้งสองแบบครับผม